เอาสลับช่วงท้ายมวยช่วงแรกก่อนก็คือจะขอถามคำถามก่อนเลย
อา <chuckles>
คนที่เขาถามเขาจะได้รู้เลยโดยที่ไม่ต้องมาแบบฟังเรื่องตอนแรกก่อน คือคำถามนี้นะจะมีอยู่สองที่ก็คือจะมีในแบบ
อ๋อ
Facebook ปกติแล้วก็จะมีอยู่ในกลุ่ม ของที่โรงเรียนพี่อะที่เขาแบบ ถามมานะ
อ๋ออ๋อมีที่อื่นด้วยใช่ไหมครับอ๋อโอ้เยอะเลยนะเนี่ย
เออเดี๋ยว ใช่ใช่เดี๋ยวขอไล่เรียงไปแล้วก็โจ้ตอบในมุมมองของโจ้ไปได้เลย เกิดใครเกิดไม่ชอบหรือว่าเกิดหมั่นไส้อะไรขึ้นมาเขาก็จะได้ไปหมั่นไส้โจ้
เอออย่าด่าออฟฟิศนะครับด่าผมนะ
<laughs> อ่าได้ก็มาด่าผมก็ได้หรือมาด่าโจก็ได้เออแบ่งแบ่งแบ่งกันไปเดี๋ยวก่อนอื่นขอขอบคุณโจอย่างเป็นทางการก่อนที่สละเวลา
<chuckles> เออ
มาให้นะ
ครับผม
ครับ
ครับผมยินดีครับผม
แล้ว เปิดมาด้วย
อือฮึ
โจก่อนเลยชอบอะไรนะ โจเซฟเนี่ยรู้จักกันไหม
ไม่รู้อะครับผมเหมือนเห็นอยู่ในเฟซบุ๊กของพี่พรครับ
ถ้าคำถามแรกเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ งานตัวของหนังก่อนนะว่า
ครับ
อยากทราบว่าทำไม ถึงมีมุม crop เยอะ แล้วก็ action เนี่ยมันจะแบบบางทีก็จะดูแบบไม่ค่อยทันอะไรประมาณนี้
อะฮะๆ
มีการเหวี่ยงกล้อง
อะฮะ
จนแบบ
อะฮะ
ดูแล้วดูยาก
อะฮะ
ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้เอาประมาณนี้เขาพิมพ์มาอย่างนี้นะเขาก็เลย
อาครับ อาๆครับ
อยากรู้ว่าเออไอ้ตรงประมาณตรงเนี้ยคือมันเป็น
อะฮะ
มันเพราะเหตุใดมันเป็นความตั้งใจหรือว่ามันเป็นอะไรยังไงโจ้
อะฮะ ตอนนี้น่าจะเอนไปที่ฉากแอกชันเลยอะเนาะ
เออเออประมาณนั้นอะ
อืมอ๋อก็คือที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากการที่ เราทำ Evangelion มาก่อนหน้าใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราก็เหมือนกับ ชอบอะไรบางอย่างในการทำงานที่ Evangelion ก็คือมันเป็นเรื่องของ dynamic ของกล้องของฝั่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อืมอืม
dynamic ที่ว่าก็คือมันจะมีการแบบเข้าออกกล้องเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือจากไกลไปใกล้อะไรเงี้ยคือ shape ที่เห็นในจอมันก็จะวูบฟูฟ้าว <chuckles> อะไรเงี้ยคือตอนทำงาน Evangelion เราทำตั้งแต่บอร์ดใช่ไหมครับฉะนั้น
อืม
ลักษณะของกล้องอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกันเลย ซึ่งพี่ตุลก็ชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากได้มันก็เลยจะมีลักษณะของการโอ้โฮเฉียดหน้ากล้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย
อ่า อืม อ่า โจมีความรู้สึกต่อ animation แนวแบบที่ว่าเป็นแบบ แอคชั่นแนวแอคชั่นโจจะชอบงานแอคชั่นที่เป็นแบบใดแบบกระชากแบบสไตล์ญี่ปุ่นหรือว่าแบบ
อือฮึ ครับ อ๋อ อ๋อ
ยังไงเออ
ผมอะเป็นคนที่ชอบแอกชันแบบ Martial Arts <chuckles> ก็คือไอ้ที่มันเห็นท่าทางเยอะกว่าการเล่นกล้องอันนี้คือสไตล์ผมถ้าผมทำนะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
คือผมก็จะเน้นท่าทางการต่อสู้กันอะไรเงี้ยซึ่ง จริงๆในนั้นมันก็มีแหละเออเดี๋ยวภาคต่อไปเต็มเลยนี่ผม spoil เลยเพราะว่าผมทำเยอะมากไอ้ก้อนถัดไปอะ
อ๋อเหรออ๋อ อ๋ออ่าฮะ
มันจะเป็นลักษณะของ Martial Arts แบบออกท่าออกทางอะมันมีงาน
อ่า
test ผมงานหนึ่ง Star Wars อะเออนั่นแหละคือสไตล์ผมเลยเออมันจะเห็นเป็นอย่างนั้นพี่พรเคยเห็นไหม
อ่าอ่า อ๋อ
อันนี้ test สั้นๆ10วิ
อันนี้เป็นแบบ มัน เป็นงาน animation ในอะไรเหรอเจ้าอันเนี้ย
งาน test ครับมันเป็นของ Anime Challenge มันเป็นกรุ๊ปรวมของ animator ทั่วโลกครับแล้วเขาก็จะมีโจทย์ของแต่ละเดือนอะไรเงี้ยพอดีว่าโจทย์เดือนนั้นเป็น Star Wars ผมก็ มีไอเดียพอดีอะไรเงี้ยก็เลยทำส่งไป ก็ชนะได้ที่หนึ่งก็เลยเลิกทำแล้วไม่ส่งแล้ว
อ๋อ
<chuckles> ผมรู้สึกว่าผมอยากรู้ว่าตัวเองอ่ะอยู่ในจุดไหนของโลกใบนี้อะไรเงี้ยแบบว่า
อ่าฮะ
ไอสิ่งที่เราสะสมมาอะไรเงี้ยไอเดียที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยถ้าแบบว่า
อืม
ทำให้คนอื่นดูที่แบบทั่วโลกดูอะไรเงี้ย
อืม
animator คนอื่นดูเขาจะเราจะอยู่ในจุดไหนอะไรเงี้ยที่ผมรู้สึกตอนนั้นนะครับ
อืม ที่เวลาเราไป ทำในงานเนี่ยเรามีพื้นที่ในการแบบ input เข้าไปเนี่ยเป็นลักษณะยังไงบ้าง
คือผมอยู่มาสักพักอะเนาะเขาก็จะ เข้าใจผมในลักษณะที่ว่าโจ้มันทำ action ได้ดีอะไรเงี้ยแบบว่าเขาก็จะเปิดให้ผมดีไซน์มาเลยโจ้เดี๋ยวพี่รอดูอะไรเงี้ยก็คือ
อืมอืม
อิสระมากสำหรับผมคือ action ในเรื่องแทบจะเป็นลายเซ็นผมอะ <chuckles>
อืม
เลยอะไรเงี้ยเขา
อืม
เปิดอิสระให้ผมเลยอะไรเงี้ย ครับมันค่อนข้างจะฟรีคือปกติบอร์ดนะครับเขาก็จะมีมาวาดให้ประมาณนึงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมอะจะนิสัยไม่ดีตรงที่ผมจะเปลี่ยนบอร์ดเขา <chuckles>
อืมเหรอ
คือผมจะดูว่าโอเคช็อตไอช็อตเนี้ยมันจะเล่าอะไรแบบว่าเช่นตัวนี้ต้องโจมตีตัวนี้เพื่อที่จะลุกตัวนี้ให้ตัวนี้เสียเปรียบผมก็จะเอาแค่
อืม
message เนี้ยมาแล้วผมก็ดีไซน์ให้เขาใหม่หมดเลย
อืม อ๋อ
เออแต่ว่าขนาดภาพจะคล้ายๆกัน message จะเป็น message เดิมแต่ว่าพวก choice มุมอะไรเงี้ยจะเป็นของผม
อ๋อ
ในนักรบมนตรานะจะเป็นประมาณนี้ถ้าช็อตที่ผมดูแลอะไรเงี้ย
โอเค โอเคครับ อ่ะคำถามแรกจบไปละไปคำถามที่สองนะมันจะเป็นเรื่องแบบสลับไปสลับมานะบางคำถามเนี่ย มันอาจจะดู basic หน่อยนะแต่ว่าถามโจ้แล้วกันไหนๆก็สัมภาษณ์โจ้แล้วนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานภายในสตูดิโอที่เป็น animation ว่าไฟล์งานที่ทำเป็น animation เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการแก้เนี่ย จะ ต้อง save ออกไปเป็นไฟล์อื่นหรือว่า จะ แก้จากไฟล์ต้นฉบับเลย
บอกงี้ก่อนว่าลักษณะการ save งานของระบบที่มันเป็นออฟฟิศแล้วอะมันจะ save ขึ้นเวอร์ชันใหม่ไปเรื่อยๆตลอดเวลา
อืม
อยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะบริหารไฟล์ยังไงอย่างถ้าในแผนก animation บางคนก็จะสมมติขั้นตอนนึงblocking พอจะขึ้นเก็บรายละเอียดมากขึ้น blocking ผ่านอะไรเงี้ยเขาก็จะ new ไฟล์ใหม่ขึ้นไปเลยเป็นเวอร์ชัน2อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นขั้นตอนใหม่ก็เวอร์ชัน3ถ้ามีแก้ก็เวอร์ชัน4อะไรเงี้ย หรือบางคนก็ คือผมไม่รู้เขาจัดการยังไงนะแต่ว่าไฟล์เขามีเป็นร้อยเลยฮะแบบว่า
อืม อืม
<chuckles> มัน new ไปเรื่อยๆแหละไม่รู้ว่าแก้ผมนิดนึงมันก็คง
อืม
new ไฟล์ใหม่มั้งแบบแก้แขนนิดนึงมันก็คง new ไฟล์ใหม่มั้งอะไรเงี้ยมันเขาก็ทำไปเรื่อยๆแต่ผมอะผมจะเป็นวันละไฟล์ฮะขึ้นวันใหม่ผมก็
อืม
new ไฟล์ใหม่
อืม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆที่ต้องทำอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันแบบ accident หรือว่าไฟล์ล่าสุดมันพังเรามีไฟล์สำรองก่อนหน้า
อืม
ไว้หรือว่าเราแก้ไปแล้วปุ๊บมันไม่ work ผู้กำกับบอกว่าเวอร์ชันก่อนหน้ามันจะดีกว่านะโอเคกูมีเวอร์ชันก่อนหน้ารอไว้อยู่แล้ว
อืมอืม
ก็ไปเอามาใช้ได้อะไรเงี้ยฉะนั้นระบบพื้นฐานมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อืม
ต้องมี backup ไว้เสมอ
เออขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์ตอบให้มันเป็น basic อ่ะเออเนี่ยดีมากเลยครับ อันต่อไปนะฮะข้อ2นะฮะก็คือเวลา
ครับ
animate เนี่ยเราทำมุมกล้องไปพร้อมกันเลยไหม หรือว่าทำเสร็จ หรือว่า animate เสร็จก่อนแล้วก็ค่อย animate กล้องอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
โอเค ถ้ามันเป็นงานที่ ซีเรียสหน่อยละเอียดหน่อยอย่างเช่น feature film หรือว่าซีรีส์ที่มันจริงจังเท่า feature film อะไรเงี้ยมันจะเป็น step แบบนี้ฮะก็คือว่ากล้องเนี่ยจะทำก่อนเป็นอย่างแรกก็คือแผนก
อืม
layout ใช่ไหมครับที่ทำกล้องแล้วก็วาง composition คร่าวๆมาให้เราอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอเรา animate ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ยุ่งกับกล้องแล้วก็ animate อย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็จะวกกลับไปที่การทำกล้องอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่า final cam ก็คือแบบว่าแต่งกล้องสุดท้ายอะไรเงี้ยอาจจะ
อืมอืม
recompose นิดนึง มี dolly เพิ่มนิดนึงอะไรเงี้ย track in เข้าหน่อยนึงหรือว่าแบบมี checking ในจังหวะที่สำคัญอะไรเงี้ยมันก็จะ step มันจะเป็นอย่างนี้ครับกล้องก่อน
อืม
animate แล้วก็ Final Cam
อยากทราบว่า พวกสไตล์ของภาพเนี่ยนะที่มันเป็นแนวเหมือน เรียกว่าเป็นอะไรมีความเป็นการ์ตูนเหรอมีความเป็นสไตล์การ์ตูนนะสไตล์ภาพนะของหนังอะนะ อันนี้คืออยากทราบว่า
อ๋อครับ
ทำไมถึง สร้างเป็นสไตล์นี้แทนที่จะเป็นสไตล์อื่นอย่างเช่น3D realistic
อันนี้ผมจะตอบในฐานะที่ผมเคยคุยกับคนที่เขามีส่วนร่วมมาแล้วกันนะคือไม่ใช่ผมอะไรเงี้ยผมจะตอบเท่าที่ผมจำได้อาจจะไม่ฟันธงว่าข้อมูลมันเป็นตามนี้แต่ใกล้เคียงพอสมควร
ได้ได้ ครับ ได้ ได้ครับ
นะครับก็คือมันเริ่มมาจาก เมียไหนเมียไหนไฟแรงเฟอร์เนี่ย
อืม
มันคือไอ้แบบนี้แหละครับที่เรานิยามมันว่า 2.5D อะไรเงี้ยคือตอนนั้นน่ะ ทาง GDH อ่ะเขาอยากให้เราทำ 2D นี่แหละ 2D เลยวาดมือได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เราทำไม่ได้
อืม
เราก็เลยพยายาม develop สิ่งที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาต้องการให้อะไรเงี้ยก็คือการทำ 3D แล้ว render เป็นกึ่ง 2D ให้เขาอะไรเงี้ยซึ่งเขาซื้อและเขาก็ชอบอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราอ่ะดังจากงานเนี้ยขึ้นมาใช่ไหมครับก็คือลักษณะงานของเมไนอะไรเงี้ยซึ่งพองานเมไนมันดังขึ้นมาอะไรเงี้ยมันดังไปถึงญี่ปุ่นเลยนะครับ ถึงญี่ปุ่นเลยแล้วญี่ปุ่นก็ชอบงานสไตล์นี้เราแล้วทีนี้พอเราไป ได้โอกาสไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เลยได้โอกาสทำเรื่องไอ้รามครับบิททูลังกาก็คือเป็นไอ้หนุมานเนี่ยเวอร์ชันแรกสุดเมื่อ7ปีที่แล้วครับ ก็คือตัวนั้นซึ่งแน่นอนว่าเขาชอบเมไหนเราจะไปทำงานคู่กับเขาเราไปเพราะเมไหนเราก็ต้องทำให้มันคล้ายๆเมไหนใช่ไหมครับ
อืม
เราคงไม่แบบหลุดไปจากสไตล์อื่นเพราะว่าเขาชอบที่เราทำแบบนั้นได้แล้วมันเป็นเหมือนกับลายเซ็นเราอะไรเงี้ยเราก็เลย develop จากตรงนั้นต่อไปซึ่งก็คือตัว test ที่ทุกคนเคยเห็นเมื่อ7ปีที่แล้วที่เป็นอันแปลงร่างอันแรกสุดนะครับ
อืม
ซึ่งก็คือทำให้ทางญี่ปุ่นดูด้วยแล้วก็ทำให้ทีม ทั้งหมดให้เห็นภาพไปพร้อมกันว่าเราจะทำออกมาสไตล์นี้อะไรเงี้ยฉะนั้นสไตล์นี้มัน fix ไปแล้วครับตั้งแต่7 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยกับทรงนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
พอมาถึงทำหนังใหญ่แล้วก็มัน develop ไปแล้วครับผมมันสวยไปแล้ว
อืม อืมอืม
<chuckles> เราก็แค่ทำต่อให้มันเป็นหนังใหญ่อะไรประมาณเนี้ย
อยากทราบว่ามีวิธีการสังเกต reference ยังไงว่าจุดไหนคือ key pose ของในทาง animation เออ
อืม โอ้ จุดที่ภาพมันค้างนานๆนั่นแหละครับ Key Pose <chuckles> ง่ายไหม
อ่าอ่าเออก็ดีนะ
<chuckles>
ประมาณนี้เลยใช่ไหมประมาณนี้นะ
ก็เบื้องต้นครับถ้าแบบเฮ้ยดูไม่รู้ตรงไหนเป็น Key Pose ก็ปกติก็อันนั้นเป็นเบื้องต้นที่สุดก็คือภาพไหนที่มันค้างนานๆจาก reference นะครับอันนั้นจะเป็น
อืม
Key Pose แต่ถ้าตอบละเอียดกว่านี้หน่อยก็ได้เหมือนกันแต่จะนั่งฟังไหม
อ๋อเหรอมันอยากตอบไหมล่ะถ้าอยากตอบก็คนฟังก็น่าจะอยากฟังนะ
ไปตัด ไปตัดเอานะ <chuckles> ผมจะพูดไปเรื่อยๆคือภาพค้างๆนานๆอ่ะมันก็แน่นอนอ่ะมันใช่อยู่แล้วแต่ว่าจริงๆ
โอเค
Key Pose มันจะต้องหาภาพที่มันว่า เล่าเรื่อง <chuckles> แบบว่ามันเป็น message ของเรา ที่จะเล่าจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งบางภาพมันไม่ได้ค้างนานนะครับผมหมายถึงว่าเราต้องไปค่อยๆไล่ๆดูว่า โอเคภาพเนี้ยมันตรงกับ message ที่เราอยากจะเล่าจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เก็บภาพนั้นไว้แล้วก็เอามาโพสต์อะไรประมาณเนี้ยครับคือมันต้องวิเคราะห์อยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอเอามาใช้ไม่ใช่ว่าเราต้องโพสต์ให้เหมือน reference นะคือเราแค่เอามาเป็น reference อะแล้วก็แต่งต่อยอดต่อเล่าเรื่องในสิ่งที่เราอยากจะเล่าต่อโดยมี based on reference อะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้มากกว่า ครับอ่าฮะ
Anticipation เนี่ยถือว่าเป็น key pose ด้วยไหมครับ
ไม่ใช่ครับ anticipation ไม่ใช่ post มันเป็น breakdown คือ breakdown ที่ว่าก็คืออันนี้เป็นนักเรียนของพี่พรเลยเนาะใช่ไหม
อันนี้มันเป็นคำถามในกลุ่มอะครับที่เขารู้อยู่แล้วว่าจะสัมภาษณ์โจ้เขาก็เลยถามเรื่องนี้
เข้าใจอะไรเป็นแรก อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
เออ
ถ้าโดยหลักการน่ะ paper อะที่เราทำเพื่อสอนน่ะ anticipation จะไม่ใช่
อืม
post ครับ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ anticipation มันใหญ่มากในกรณีอย่างเช่นแบบว่าต่อยสมมติต่อยแล้วมันง้างนานมากอะไรเงี้ยเราจะไม่เรียกไอ้ท่า pose ง้างนั้นนะว่า anticipation แต่เราจะเรียกว่า pose อีกอันหนึ่งเฉยๆแบบเป็น pose ที่1 pose ที่2อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆลักษณะของ anticipation ที่ถูกใช้จริงๆมันจะเป็น anticipation แบบว่า แค่รู้สึกว่ามันมีแต่ไม่ได้ค้างให้คนเห็น นั่นคือ anticipation ที่ถูกใช้
มีวิธีคิดยังไงในการ animate งานออกมาให้ดูเป็นธรรมชาติ มีวิธีการทำยังไงให้งานดูออกมาเป็นธรรมชาติ เออ
ก็ต้องคิดถึงธรรมชาติก่อนนะแบบว่าหมายถึงว่าเวลาทุกครั้งที่เราทำงานเราต้องคิดถึงความเป็นจริง มันไปก่อนอะแบบ based on true story จริงๆอย่างเช่นมันมีกรณีที่ งานงานหนึ่งเป็น character ที่แบบว่าสร้างสิ่งสวยงามอันหนึ่งเขาชอบสร้างมากแล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่เราภูมิใจอะไรเงี้ยแบบดูงานตัวเองก็ภูมิใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องต้น animator จะทำแบบว่า อืม แล้วก็มองงานอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเราถามว่ามึงทำอย่างนี้จริงเหรอเวลามึงดูงานที่มึงภูมิใจมึงไปยืนกอดอกแล้วมึงก็เอียงคออย่างนี้จริงหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยถามว่าจริงๆเวลาเราดูงานที่เราชอบเราจะแบบ ถ้าผมแบบ based on ตัวเองผมก็จะแบบนั่งดูอะแบบดูหลายๆด้านแบบดูเอ๊ะสวยว่ะ เราแม่งภูมิใจอะไรเงี้ยคือมันจะเป็น acting แบบนี้มากกว่าที่จะแบบ
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งแบบคนจริงๆมันไม่ได้ทำอย่างนี้นะเว้ยอะไรเงี้ยอันนี้คือมันเริ่มจากการคิดตั้งแต่แรกเลยว่า
อืม
เราคิดบนพื้นฐานอะไรอะไรเงี้ยนั่นแหละคือมันก็จะเกิดความสมจริงความเป็นธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ยครับ
เราจะ train ตัวเองในการมองเห็น สิ่งที่เราจะ animate ซึ่งถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในธรรมชาติเช่นสัตว์ประหลาดที่ดูแบบแตกต่างกันมากๆที่ดูแปลกๆเช่นมีปีกหรือมีขาเยอะกว่าปกติหรือมีอวัยวะที่ผิดธรรมชาติแบบพวกเนี้ยหรือว่าหุ่นยนต์บางอย่างเนี่ยเรา
อือฮึ อืม อือฮึ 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 ครับ
จะฝึกยังไงที่เราจะ animate สิ่งพวกนี้ได้
อืมก็ต้องมาจากการสังเกตการศึกษาแล้วก็การดีไซน์นะครับ3อย่าง <chuckles> สมมุติว่ามันไม่มีอยู่จริงแน่นอนมันต้องมีการเทียบเคียงขึ้นมาก่อนว่า
อืมอืม
ภาพที่เราจินตนาการถึงอะมันคล้ายกับอะไรที่สุดอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปศึกษาไอ้สิ่งเหล่านั้นก่อนเช่นสมมุติว่ามีปีกอะภาพที่เราคิดอะ มันคือปีกของอะไรปีกค้างคาวปีกนกปีกไก่ปีกเป็ดหรือว่าปีกอะไรที่มันพอจะเทียบเคียงกับสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติได้หรือว่ายุคนี้มันไปไกลจนจุดที่ว่า แบบฮอลลีวูดเขาทำสัตว์ประหลาดเยอะมากเลยไปดูของเขาก็ได้อะไรเงี้ยดูว่าเขา
อืม
develop อะไรไปถึงไหนแล้วแล้วใช้เป็น reference แล้วก็มาต่อยอดหรือจะทำเหมือนเขาเลยก็ได้อะไรเงี้ยในนี่กรณีที่เป็นปีก อะไรเงี้ยครับแล้วก็บวกกับการดีไซน์ก็ต้องเข้าใจแบบหลักการ animation เข้าไปอีกว่าแบบ แบบไหนถึงจะสวย pose แบบไหนสวย timing แบบไหนสวยอะไรเงี้ย breakdown แบบไหนสวย
เป็นคำถามสุดท้ายแล้วครับ ก็คือถ้าเกิดจะปูพื้นฐานของ animation เนี่ยแค่ beginner พอนะ
<chuckles>
เออมันต้อง ควรจะไปฝึกเรื่องอะไร
timing กับ pose สองอย่างขอแค่สองอย่างนี้
อืมอืม
เดี๋ยวไปได้ดีเลยก็คือไปฝึก timing ฝึกใช้ timing แบบสังเกตเยอะๆ timing มันฝึกยากแล้วก็เป็นนามธรรมมากเลยฮะผมทุกวันนี้ผมสอน หลายๆคนผมก็ยังแบบไม่มีสูตรสำเร็จว่าทำยังไงให้มันเข้าใจ timing อะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าลองสังเกตเยอะๆนะอะไรเงี้ยไปดูงานที่ตัวเองชอบอะว่างานนี้ผมชอบมากเลยครับ
อืม
ลองไปสังเกตเขาดูว่า timing เขาใช้แบบไหนทำไมตรงนี้มันช้าตรงนี้มันเร็วทำไมตรงนี้มันหยุดอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยลองดูเยอะๆแล้วก็สังเกตเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วมันจะต้อง ผมคิดว่า timing นั้นมันคงแบบจำเข้าไป ในความทรงจำเราแล้วพอใช้งานมันก็จะแบบ ผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันจะสวยอะไรเงี้ยมันก็จะถูกใช้ออกมาอะไรเงี้ย แต่ pose เนี่ยง่ายกว่าครับ pose มันคือภาพที่มันเห็นเลยว่าแบบไหนสวยอะไรเงี้ยก็ลองไปศึกษา pose ที่ดีดูอะไรเงี้ยซึ่ง การสเก็ตอะจะเร็วที่สุดในการศึกษา pose นะครับแบบว่า drawing คร่าวๆอะไรเงี้ยไม่ใช่วาดให้สวยนะแค่วาดให้เข้าใจว่าทำไมมันถึงสวยอะไรเงี้ย
อืม
ลองสเก็ตเพื่อศึกษา pose ดีๆไปเรื่อยๆครับทำทุกวันได้ก็ดีนะ
อืมอืมอืมครับ
สองอย่างครับพื้นฐานแค่นี้เลย drawing ที่ดี pose ที่ดีงานดีเลย
อืมอืมโอเคก็ครบครับสำหรับคำถาม